การเก็บข้อมูลสำคัญมากๆนะครับสำหรับหน่วยงาน support ที่ไม่เคยเก็บข้อมูลมาก่อน การออกแบบการดีไซน์แบบฟอร์ม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ใช่ว่าวันนี้ เก็บเองนะฮะชงเองกินเองนะครับ ก็ไม่ได้เนาะแต่ว่าต้องมีว่าเก็บแล้วมีหน่วยงานไหน ตรวจเช็ค ตรวจทาน สวัสดีครับ พบกับช่องเพื่อนชวนคิด by Coach Day นะครับอีกวันหนึ่งนะครับพอดีวันนี้มา consult เรื่อง KPI แล้วก็ช่วงเบรกพักกลางวันก็เลยอยากจะอัดสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ส่วนหนึ่งเวลาทำ KPI เนี่ย ที่จะไม่ success ก็คือเวลาติดตามผล การทำ KPI คืออะไรครับข้อมูลนะครับ เพราะว่าบางหน่วยงานที่เป็นหน่วยงาน support เองเนี่ยอาจจะไม่มีการเก็บข้อมูลโดยตรง ไม่เหมือนกับฝ่ายผลิตหรือฝ่ายขายใช่ไหมมีตัวเลขชัดเจนจากฝ่ายบัญชี แต่ฝ่าย support เนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่สำคัญนะ วันนี้งานขับเคลื่อนได้ก็มาจากเขาหน่วยงานเหล่านี้ด้วยนะครับนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือดึงมามีส่วนร่วมแล้วก็จุดไหนที่ยัง คิดว่ามันเคยเกิดปัญหานะครับก็ต้องมีการดีไซน์แบบฟอร์ม ดีไซน์ระบบออนไลน์ในการเก็บข้อมูลเพื่อวัดผลได้ง่ายขึ้น แล้วก็ส่วนหนึ่งที่หน้างานสาย support กังวลใจก็คือหน่วยงานที่เขาต้องไป support ลูกค้าเนี่ยลูกค้าแบบปกติต้องการข้อมูลนู่นนั่นก็ยกหูโทรอย่างเดียวเลย ยกหูโทรอย่างเดียวเลยนะแต่ก็ต้องสร้าง culture ใหม่ในการที่จะวางระบบงานใหม่นะครับ การเก็บข้อมูลสำคัญมากๆนะครับสำหรับหน่วยงาน support ที่ไม่เคยเก็บข้อมูลมาก่อน การออกแบบการดีไซน์แบบฟอร์ม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นั้นต้องดึงเขามามีส่วนร่วมในหน้างาน แล้วก็จะเกิดการขับเคลื่อนองค์กรอย่างชัดเจนนะครับ และ KPI จึงจะสำเร็จไม่ใช่ว่าวันนี้ เก็บเองนะฮะชงเองกินเองนะครับ ก็ไม่ได้เนาะแต่ว่าต้องมีว่าเก็บแล้วมีหน่วยงานไหน ตรวจเช็ค ตรวจทานยืนยันชัดเจนว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนจริง ๆ แล้วก็ดึงการมีส่วนร่วม แล้ววันนี้ผมเชื่อว่า KPI จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะฮะโอเคครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ